สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวนนะฮะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ เกี่ยวกับการปกครองนะครับ ในยุคแรกเนี่ย ตอนต้นเนี่ยฮะตรงกับร.123 นะฮะ คือรัชกาลที่ 1 2 3 เป็นช่วงเวลาที่สร้างบ้านสร้างเมืองฟื้นฟูครับ สร้างความมั่นคงให้รุ่งเรืองนะฮะแล้วก็ยังก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมา มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ยุคที่2ฮะเป็นยุค ทำให้กรุงบางกอกเราศิวิไลคือปรับปรุงประเทศนะปฏิรูปนั่นแหละฮะ สมัยร.456 นะฮะช่วงนี้ชาติมหาอำนาจตะวันตกกำลังขยายอิทธิพล เพื่อแสวงหาอาณานิคม ฮะเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะกรุงเทพเราก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะนั้นพระมหากษัตริย์ในสมัยนี้ทรงปรับปรุงประเทศได้ทันสมัยตามแบบตะวันตกหลายๆด้านนะฮะ ยุคที่3ครับเป็นยุคประชาธิปไตยครับตรงกับสมัยรัชกาลที่7 8 9นะฮะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะฮะอันนี้เรียนมาดูนี่ฮะมาดูพัฒนาการ ด้านการเมืองการปกครองนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยฮะเป็นช่วงที่รัชกาลที่1ถึง3มีการฟื้นฟูบูรณะบ้านเมืองให้กลับสู่สภาพเดิมฮะสมัยที่อยุธยาก่อนเสียกรุงครั้งที่2ปี 2310 นะฮะ ก็พัฒนามีรูปแบบตามสมัยอยุธยาตอนปลายครับ การปกครองส่วนกลางคือราชธานีก็ยังบริหารราชการแบบจตุสดมครับก็ยังมีเวียงวังคลังนา เวียงวังคลังนามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็น เวียงเปลี่ยนมาเป็นนครบาล อันนี้คือปกครองดูแลประชาชน มีความรับผิดชอบโจรผู้ร้ายรักษาความสงบในเขตพระนคร วังครับวังก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นธรรมาธิกร ดูแลเกี่ยวกับพระราชสำนักนะฮะ สามครับกรมคลังครับก็เปลี่ยนมาเป็นโกษาธิบดีดูแลเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองค่าธรรมเนียมภาษีอากรประมาณนี้นะครับ4ครับกรมนา ก็เปลี่ยนมาเป็นเกษตราธิการปัจจุบันก็คือกระทรวงเกษตรสหกรณ์นั่นแหละครับก็จัด ทำไร่นำนาหลวงดูแลไร่นาประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือส่วนกลางนะครับการปกครองส่วนกลางคราวนี้นักเรียนมาดู ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับด้านบนขออนุญาตด้านบนนะครับ อันนี้คือการปกครองส่วนกลางทำชาร์ตได้เห็นแบบนี้ครับ นะฝั่งนี้จะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือจะมีคำว่าจัตุสดม จัตุสดมก็เวียงวังคลังนา เวียงเปลี่ยนมาเป็นนครบาลวังเป็นธรรมาธิกร กรมคลังก็เป็นโกษาธิบดี ฝั่งนี้จะเป็นอัครเสนาบดีนะครับก็เพิ่มตำแหน่งขึ้นมาคือสมุหกลาโหม ดูแลฝ่ายทหาร สมุหนายกดูแลพลเรือนครับอันนี้ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาใน รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ อันนี้ส่วนกลางแล้วนะครับก็มาดูการปกครองส่วนหัวเมือง หัวเมืองก็ดูชาร์ตอย่างนี้นะครับ ซูมใกล้ๆนิดนึงนะฮะก็คือการปกครองหัวเมืองเป็นการปกครองเมืองต่างๆโดยแบ่งหัวเมืองออกเป็นหัวเมืองชั้นในครับเมืองที่อยู่รายรอบราชธานี หัวเมืองชั้นนอกก็ได้แก่เมืองที่ห่าง จากราชธานีออกไปก็แบ่งเป็นเมืองชั้นเอกโทตรีตามขนาดและความสำคัญของเมือง และหัวเมืองประเทศราชได้แก่เมืองต่างๆที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะครับมีอิสระในการปกครองตนเองแต่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของเมืองหลวงก็คือ ส่งเครื่องราชบรรณาการครับ เครื่องราชบรรณาการต่อพระมหากษัตริย์ของไทย อันนี้การปกครองส่วนหัวเมืองนะฮะเด็กๆก็ดูตามชาร์ตนี่เห็นไหมฮะ หัวเมืองชั้นในเป็นเมืองที่อยู่รายรอบพระนครผู้ปกครองเรียกว่าผู้รั้งเมืองครับหัวเมืองชั้นในนะฮะหัวเมืองชั้นนอกก็มีแบ่งเป็นเอกโทตรีเมืองประเทศราชก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ อันนี้นักเรียนมาดูพัฒนาด้านเศรษฐกิจสมัยตอนต้นนะฮะ กรุงเทพตอนต้นเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ของไทยยังผูกขาดแบบ โดยการค้าโดยพระคลังสินค้าครับ ผูกขาดโดยพระคลังสินค้าโดยเก็บภาษีเป็นระบบประมูลนะฮะจัดเก็บภาษีอากร เจ้าภาษีนายอากร คราวนี้ในสมัยปลายพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะฮะ ประเทศ ก็เริ่มพัฒนาฟื้นตัวขึ้น พระองค์ก็ริเริ่มในการติดต่อค้าขาย กับต่างชาติเช่นจีนโปรตุเกสนะฮะแล้วก็โปรตุเกสเนี่ยก็เข้ามาเป็นประเทศแรกนะฮะแล้วก็รายได้หลักๆในสมัยร.2 ก็คือค้าขายกับต่างประเทศนะพอปลายร.2แล้วท่านก็เริ่มค้าขายคราวนี้มาในร.3 เป็นเจ้าสัวนะครับนี่ฮะ แล้วก็ส่งสินค้าไปขายต่างประเทศครับข้าวน้ำตาลพริกไทยดีบุกรังนกฝางนะฮะในสมัยร.3 ของเราแล้วก็ได้ทำสัญญาทางการค้ากับอังกฤษในพ.ศ.
2569 เรียกว่าสัญญาเบอร์นี่นะฮะทำให้ แล้วก็ได้ทำกับสัญญานี้กับอเมริกาในทำนองเดียวกันนะทำให้พ่อค้าต่างชาติเข้ามาค้าขายในกรุงเทพมหานครมากขึ้นนะฮะเพราะนั้นรายได้หลักในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยก็มี2ประเภทก็คือเก็บภาษีในประเทศแล้วก็ภาษีขาเข้าจากต่างประเทศและการค้า นะฮะ ช่วงตอนต้นนะฮะอันนี้เราจะมาดู สังคมฮะพัฒนาการด้านสังคมเนี่ยการจัดระเบียบสังคม ก็จะแบ่งเป็นชนชั้นปกครอง นะฮะก็ได้แก่พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางเจ้านายแล้วก็ชนชั้นใต้ปกครองครับก็มีไพร่ทาสแต่พระสงฆ์เนี่ยยกเว้นนะฮะ ได้รับการเคารพนับถือทุกชนชั้นในสังคม ด้านกฎหมายครับเราก็เรียนไปใน EP 1 แล้วนะครับก็คือ ตรากฎหมายตาสามดวง ออกกฎหมายตาสามดวงปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยแบ่งออกเป็น3ชุดนะฮะ1ตราราชสีห์ คชสีห์และก็บัวแก้วใช้เป็นกฎหมายปกครองประเทศมาจนถึงรัชกาลที่4แล้วก็ยกเลิกในร.5นะครับพระพุทธศาสนาครับร.1สังคายนาพระไตรปิฎกเรียกว่าฉบับทองใหญ่ นะร.2ท่านก็เด่นด้านวรรณคดีวรรณกรรมนะฮะแล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชวราราม เป็นวัดประจำพระองค์นะฮะแล้วก็ส่งทูตไปยังลังกาทวีปครับเพื่อศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ส่วนร.3นะฮะท่านก็มีวัด สร้างวัด โอรสาราม วัดประจำรัชกาลของท่านนะครับแล้วก็สร้างเจดีย์ภูเขาทองพระปรางวัดอรุณนะฮะพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะฮะแล้วก็โลหะปราสาทนะฮะ ก็มีแต่ก่อน ระดับการศึกษาเนี่ยจะใช้วังและวัด วังและวัดเป็นสถานศึกษา หนังสือจินดามณีก็ยังใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่5นะครับก็หมอบัตเร่ก็มีเข้ามามิชชันนารีเข้ามาตั้งโรงพิมพ์เป็นครั้งแรกในประเทศไทย อันนี้คือเป็น ปรากฏการณ์ใน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะร.1ถึงร.3อันนี้อยากให้นักเรียนดูแผนที่ครับแผนที่อันนี้คือแผนที่ ของ แสดงอาณาเขตไทยสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับเนี่ยพ.ศ. 2352เนี่ยครับเรียนดูนะครับแผนที่กว้างใหญ่มากครับเพราะว่าพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงพระเจ้าตากสิน นะครับท่านก็เป็นนักรบขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางฮะหนูคิดดูฮะแต่ก่อนประเทศไทยมีเนื้อที่ไปประมาณ 1,294,000 4,992 ตารางกิโลเมตรฮะแต่เราเสียไป 782,887 ตารางกิโลเมตร ปัจจุบัน ขวานทองของเราก็เหลือนะฮะ 512,115 ตารางกิโลเมตรนะฮะก็ให้พวกเรารักและหวงแหนประเทศไทยนะครับ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนิดนึงครับ มาดูแบบฝึกหัดนิดนึง ก็ แบบฝึกหัดก็ให้ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะฮะ นักเรียนก็มาดูตรงนี้ฮะ มันจะมี จงนำพยัญชนะกถึงยอหญิงเนี่ย หน้าข้อความทางด้านขวามือ แล้วก็เติมลงในช่องว่างนะครับว่าให้มันสัมพันธ์กัน ข้อ 1 ภาษี เรียกเก็บจากประชาชนโดยทั่วไป 2 ภาษีธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรก นะ 3 แผนพัฒนาเศรษฐกิจ 4 ทำหน้าที่ตัดสินคดีความ 5 แค่ 5 ข้อก็พอนะครับ เป็นเครื่องกำหนดสิทธิหน้าที่ของคนไทยในสมัยนั้น ด้านนี้ก็มีให้เลือกมีหัวเมืองประเทศราชธนาคารไทยพาณิชย์จะกอบกรมวัง 6 เมษายน 2325 และศักดินา อันนี้คือพัฒนาการของกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนต้นนะฮะร.1 ถึงร.3 นะครับอันนี้คือแผนที่นะฮะ เป็นแผนที่ แสดงอาณาเขตไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สวัสดีครับ